นอนลงไป
อุ้ย
หยุดอยู่ซื่อๆมึงบ่อยากเฮ็ดการบ้านหลายแม่นบ่ เฮ้อ
โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้โอ้วายว้าโอ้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 
เอาเพื่อน มาเป็นคักปานนั้นแท้ดูนี่ โอ้ย หามานั่งก่อน
จะแม่นเฮาเป็นหยังบ่ เป็นปวดหัวเป็นบ่มีแรงเป็นสิฮากนี่แหม
เอาฟ้าบ่แม่นมึงมีลูกติสูได้เอากันจักเที่ยบ่เดี๋ยวนี้
โอ๊ย จั่งแม่นลาวเป็นบ่บุ เฮ็ดแต่เวียกแหม
เอ้าแม่นบ่ล่ะบ่ลองไปหาหมอเบิ่งติ
หาหมอไสล่ะ
เอาก็หมอเป็ดนั่นเด้ไผไปหาเลาน่ะก็มีแต่คนเซาเบิดเดะ
หมอเป็ด ชื่อมันเป็นตาบ่เป็นหมอแท้
จักล่ะมันเซาเบิดเดะคนไปน่ะแม่น
แม่นบ่
ลองไปเบิ่ง
เดี๋ยวเราสิบอกไอ้ดิวพาไปดอก
บอกเลาพาไปเด้อ
กลับไปนี่แหละสิไปบอกเลาบ่ไหวดอก
เอาซั้นไปลองเบิ่ง
เราไปก่อนเด้อเพื่อน
เออโอเค
ขอบใจหลายๆ
ไป
โอ้ย เวียกซะมาหลายแต่บุ หญ้าเยอะก็หลาย ปานบ่มีคนอยู่ปานบ่มีคนเบิ่งโอ้ย
โอ้ยลมก็จั่งแม่นแรง ไอ้ดิว
เอ้อ
เซาเฮ็ดเวียกจักคราวก่อนได้บ่นี่โอ๊ยลม
หยังอีกโอ้ย
พาฟ้าไปหาหมอจักคราวแหน่คือจั่งสิบ่สำบายนี่ล่ะ
โอ้ยแล้วเวียกอ้ายล่ะผู้ใดสิเฮ็ดอ้ายบ่อยู่นี่
โอ้ยอย่าเพิ่งจ่มท้อบัดนั้นจั่งค่อยมาเฮ็ด พาฟ้าไปหาหมอก่อนนี่แหม
โอ้ย เอาคัน โอ้ยยากแต่นำเมียยากนำเวียกบ่พอไปนำหน้าไป
โอ้ยลมก็จั่งแม่นแรงเนาะ
โอ้ ฝนสิตกแล้วตินี่ อันนี้กำลังแค่กินหัวกูเลย ประตูหมอก็ได้
บ้า
อัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
อัน ว่าสิมาหาหมอไหมครับหมอเป็ดบ่อยู่บ่ครับ
อ่า หมอเป็ดไม่อยู่ครับหมอเป็ดแกลาป่วยเป็นริดสีดวงทวารเบาครับ
เฮ็ดจั่งใดล่ะเราหมอเป็ดบ่อยู่อะ
เอ้า อันนี้ก็บ่แม่นหมอตินี่
เอออันผมถามนะครับอัน
ครับ
เป็นหยังกับหมอเป็ดครับ
อ๋อผมเป็นพี่ชายหมอเป็ดครับ
เลาชื่อหยังครับ
ชื่อแป๊ดครับ
เฮ้ยแล้วหมอเป็ดเป็นหยังคือชื่อหมอเป็ดครับให้ผมถาม
อ๋อหมอเป็ดพ่อเขาชื่อปูดครับแม่เขาชื่อปาดครับผมก็เลยออกผมมาเป็นแฝดกับหมอเป็ดครับ
เลยชื่อ
ชื่อแป๊ดครับ
เอาอัน
สมชื่ออยู่
รักษาได้คือกันบ่ครับหรือจั่งใด
รักษาได้เหมือนกันครับผมก็เป็นหมอเหมือนกันครับผมรักษาได้เหมือนกันครับผมแล้วเป็นอะไรมาครับเนี่ยใครเป็นอะไรมาครับ
อันเมียผมนะครับมันเป็นรูปสิฮากควรท้องดู๋ๆไหมครับ
อ๋อครับผมไหนเดี๋ยวผมจะลองอันตรวจดูสักหน่อยก่อนนะครับผม
อ๋อครับ ลองเลยครับ
โอ้ อัน เป็นอหย่างมากเนาะเนี่ย
อัน
อาการแบบนี้หมอก็ไม่รู้นะครับผมต้องให้หมอเปียดมาตรวจนะครับผมใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยว หมอจะจัดยาให้กินก่อน
อ๋อ
เผื่อมันจะใครกว่าเก่านะฮะ
โอเค ใช่ครับ
นี่ครับผมยาครับ เอาไปกินเบิ่งนะครับเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากกินแล้วนะครับ 4-5 มื้อนะครับเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นครับ
อ๋อ ค่ะ 4-5 มื้อ
อ๋อ 4-5 มื้อ อ๋อครับ งั้นขอตัวกลับก่อนนะครับผม
ครับผมก็กลับสิครับจะอยู่ทำไมล่ะครับ
หมอคือกวนส้นตีนเนาะ มามุมแรงว่าเราถือตีนกู
เออ อะไรนะครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับ
อ๋อ
โอ้ย เอากินยาทำไม
ให้กูกินเองเลยเนาะบ่คิดสิซอยหยังเนาะ
อ๋อนี่เลยเปิดน้ำให้อยู่นี่
แกได้บ่เนี่ย
แล้วมึงเฮ็ดให้โอ้ยจะมาเปิดคือกันเนาะ อ๋อยา
โอ้ย
กินแล้วก็ไปหาพักผ่อนนอนเด้อ
นอนจังได๋เดี๋ยวนี้แหม
เป็นหยัง
เจ้าบ่ได้ยินคำหมอเว้าเด้อ
ว่า
กินยา แล้วก็ 4-5 วันก็หาย
นี่ดิก็กินยาแล้วนั่นดิ
ก็กินแล้วแม่มันทันครบเด้
มันเหลืออีหยังเดี๋ยวนี้
เหลือ4เด้อเฒ่า
เอ้าพ่อแม่นหมอบอกแค่กินยาบ่
4นี่แหม 4นี่แหม4นี่แหม 4-5 วันก็หายบ่ต้องเว้าหยังดอกไป ไปมันสิบ่เซา มันสิบ่เซา
เอาก็เอาโอ้ย
กูบอกว่าอย่าเฮ็ดสูงปานนี้
เอา
มันขึ้นยากหัวแกบ่เนี่ยนอนลงไป
อุ้ย โอ้ย
หยุดอยู่ซื่อๆมึงบ่อยากเฮ็ดการบ้านหลายแม่นบ่ เฮ้อ
โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายว้าโอ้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 ยเดียดโอ้เฒ่าคือเดียดแท้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ว้ายว้าโอ้โอ้ โอ้โอ้เดียดโอ้เฒ่าคือเดียดแท้
เฒ่าอยู่ไส มาทำแม่
ห่วย มันบ่พอสิเศร้าแล้วติเฒ่า
มันบ่ทันได้ครบกำหนดเร็วๆมันสิบ่เซา
โอ้ย
อีกมือเดียวนึงดอก
โอ้ย โอ้ย บ่พอสิเลี้ยวแล้วติ โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายว้าโอ้โอ้โอ้
เอ้า เป็นไดแน่ล่ะฟ้าเซาแล้วบ่แนวเป็น
เซาเซาบักคักเลย
เห็นบ่ว่าบอกแล้วหมอเป็ดน่ะเลารักษาดีเลาให้ยาอิหยังมากินแน่ล่ะ
เอ้า ข้อยไปหาเลาแม่นบ่เลาก็บอกว่าเอายาไปกิน ประเด็นสำคัญเด้อ หมอบอกว่าเอายาไปกินเนี่ย 4-5 มื้อ 4-5 มื้อ 4-5 มื้อก็เซาพะนะ
ป๊าด 4-5 มื้อเลยติ
ว้ายข้อยกลับไปเดียวก็นำกันฮอด5 มื้อโลดแล้ว
ป๊าด
เฮ้ยฉันแบบโล่งสดชื่นบักคักเลยเธอ
อื้อ มันกันขนาดนั้นเลยติวะ เอาวะกูของขาดมาโดนแล้ว เอออันนั้นก็สั่นไปก่อนเด้อ
เอาไปซั้นโชคดีจ้า
เออมีธุระ
หาขืนเอาบกม่วงกันนะ
ไอ้ดิวไอ้ดิว
อิหยังล่ะเคียง
ขิงคือสิเป็นสีวินๆคือยังสิเป็นไข้นี่ล่ะพาขิงไปหาหมอเบสแหน่
โอ้ยโอ้ยไอ้บ่ไหวแล้ว
เอา
ไอ้บ่ไหวแล้ว
เอาพาขิงไปก่อน
โอ้ยบ่เอา
บ่พาขิงไปก่อนปะ
บ่ไหวแล้วไปเองรถโอ้ย
โอ๊ย ไอ้ดิวพาขิงไปก่อน